ตามหารักที่เธอลืมนะครับ การพบกันครั้งแรกของแจมรชตะแล้วก็น้องเบสคำสิงห์คุณผู้ชม เคมีลงตัวเป็นอย่างมากนะครับ ละครก็ on air ไปแล้วนะ EP แรกตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา บอกเลยว่าเรตติ้งก็สุดปังเช่นกันนะครับ เพราะว่าแจมแล้วก็น้องเบสนะครับ เปิดตัวละครตอนแรกแบบพุ่งเกินต้าน ขึ้นแท่นนะครับ ละครเรตติ้งเปิดตัวสูงสุดของปี โดยเรตติ้งทั่วประเทศนะครับนี่เลย 6.61 คุณผู้ชมบอกเลยว่าปังมากครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งน้องเบสนะครับก็ได้ชวนนะครับแจมเนี่ยและนักแสดงหลาย ๆ คนนะครับมานั่งดูละครด้วยกัน แต่ดูเหมือนว่าน้องเบสนะครับจะตื่นเต้นกว่าใครเพื่อน เพราะในมือนะครับมีการถือโทรศัพท์ใช่ไหมครับแล้วก็มีเขียนชื่อว่าพาคิน ซึ่งเป็นบทพระเอกของแจมนั่นเองก็คือแจมรับบทเป็นพาคินคุณผู้ชม แล้วก็ มีการพูดว่าพี่พาคินของหนูจะมาแล้วนะครับกับภาพนี้นะ แล้วพอออกมาปุ๊บ ได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาก แล้วก็บอกว่าหล่อมากหล่อมากคุณผู้ชม เพราะ EP 1อ่ะพระเอกยังไม่ออกใช่ไหมครับ แล้วก็แจมมาออก
อืม
EP 2 นั่นเองคุณผู้ชม
จ้ะ
ต่อมานะครับน้องเบสนะครับก็ได้ขอบคุณผ่านทาง Facebook คำสิง Family Channel นะครับ ว่านี่เลยขอบคุณมาก ๆ นะคะเรตติ้งอันดับ 1 ตอนแรก 6.61 สูงสุดของปี 2568 ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ หนูที่ไม่ได้ละครมาเป็นปีกลับมาเล่นแล้วชื่นใจมาก ๆ เลย ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีการแฮชแท็กตามหารักที่เธอลืมเบสคำสิงแล้วก็เบสคำสิงนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อืม
แน่นอนคุณผู้ชมเห็นแล้วนะ บอกเลยว่าเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันต่อนะครับ ว่าละครสนุกมากนะครับ ไม่นานนะครับวันนี้นะครับน้องเบสนะครับยังโพสต์คลิปที่อยู่กับแจมในกองถ่ายละคร พร้อมเขียนแคปชั่นว่าพระเอกหล่อขนาดนี้เรตติ้งต้องขึ้นสิคะแล้วก็มีการแฮชแท็กหาแจมรชตานะคะ
อืม
ตามหารักที่เธอลืมนะคุณผู้ชม แล้วก็ตามคาดคุณผู้ชมเรตติ้งตอนที่ 2 ก็ปังมากนะครับ 6.805 05 เรียกว่ายิ่งฉายยิ่งปังตอนแรก 6.61 ใช่ไหมครับตอนที่
อืม
2 6.805 นี่เลยทุกคนก็เฮลั่นมาก
อืม
เพราะว่ายิ่งฉายยิ่งปังนะครับ แฟนๆ ก็รอดูกันได้นะ เพราะเรื่องนี้สนุกก็เป็นสไตล์แบบว่าละครไทยแบบว่าพล็อตเรื่องตามหาคุณพ่อ
จ้ะ
แล้วกว่าจะได้เจอคุณผู้ชม กว่าจะได้เจอก็นานอ่ะแต่เจอปุ๊บก็จะไม่เจอ พอเจอปุ๊บ พระเอกความจำเสื่อมอะไรเนี้ยก็จะมีมา สนุกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าไปดูในแบบว่า Facebook ของคำสิง Family นะ ก็มีฉากน่ารักน่ารักมากมายนะครับ มีการแบบว่าเกทับด้วยนะ ตอนแรกเบสได้แบบว่า 6.61 ใช่ไหม ตอนที่ 2 พี่แจมออกมาต้องได้เยอะเรตติ้งเยอะกว่า
อืมอืม
สุดท้ายก็เรตติ้งเยอะกว่านะครับ แล้วก็มีการแซวบอกว่าถ้าเรตติ้งเยอะกว่าต้องมีการควงกระบวยอ่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมเพราะตอนแรกอ่ะมีการแบบว่าที่เบสเปิดตัวมาเป็นแบบว่าตอนเด็กใช่ไหมครับ แล้วก็พอเป็นผู้ใหญ่อ่ะเขาจะมีการโยนกระบวย แล้วก็
อืม
โยนปุ๊บ
ก็เปิดตัวมาเป็นน้อง
โตขึ้นเลยใช่
เพราะฉะนั้นเราโยนกันค่ะแล้วเราก็จะโตขึ้นเลย
ใช่จากแบบว่า 7 ปีเป็นแบบว่าโตขึ้นเลย
<chuckles> เออ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาก็มีการแซวน่ารักเรื่องยังถ่ายไปนะ on ไปนะคุณผู้ชมให้กำลังใจกันได้นะครับ
อืมอืมอืม
เชื่อว่าหลังจากนี้ความเข้มข้นมากมายอย่างแน่นอนนักแสดงก็มากมายมีทั้งอาดวงดาวนะครับอาโยนะครับพี่อ๋อมสกาวใจนะครับ แล้วก็มีพี่กัปตันด้วย
อื
ตัวละครมากมายสามารถติดตามกันได้นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาดี1ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ทางช่องวัน 31 นะ
1 ทุ่มเป็นท่านต้นไป <laughs>
เป็นต้นไป ไปดูกันได้เพลงก็พอด้วย
เออ
ติดหนึบคุณผู้ชมสามารถไปดูกันได้นะ
ติดหนึบ